ปัทินาปัทินาคาคาถายาเทวตาสันติวิหาราวาสินีถูเปคะเลโคทิคาเลตตหิงตตหิงตาธรมมธาเนนะพระวันเตปุชิตาโสตทิงกะโลนาเตทะวิหารามันทะเลเทลาจามัชานวกาจัพิขาโวสาลามิกาทานนาปฏิอุปปาสกา ามาจะาเทซานิมานิคมาจากอิสลาสัปาปนาภูตาสุขิตาพระวันตุเตชาลาผู้ชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเซธาชาตาอัาอวปะปาปิกานินยานิกังธมมรรมวาลังปะปฏิจเตสัพเพปิทุขัสสะกระโลนตุสังขยัง ถ้าตุงจีลังสตังธรมโมธรรมะทาราจะปุขาลาสั้โงคหัวตูส,สุสมัคโควะอัตหายาจะหิตายาจะอมเมละขัดขัดตูสมัมธรมโมสัมเพปิธรรม,มาจาริโนวุฒิงสัมมาปุเนยามาธรรมเมอริยยปะเวทิตาปสันนาหัวตุสัเพนิปานิโนพุทธ ศาสเนธทำมสัมมาทานังปะเวชันตโตกาเลเทโวประวัติศตุูวุธิภาวายะสัตตานังสม,มิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตาจะาอัตลังนิจังลักขันติปุตกังเอวังทมเมนาราชาโนปะชังลักขันตุสัพพาทา สัพพธาเทวตาอุย,ชยโชโยช,ชนโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจานนิทุกขาพยับปัตาาาปตาจานิภัยโสกับปัตตาจานิโสกาโหตุสัเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญยะสัมปทังสัเพเทว วานุโมทันตุสัพเพสัพพะสัมปัติสิทธิยาทานังท่ทันตุสัทธายะสีสีลังลักขันตุสัพพะทาภาวนาพีรตาหวตุขัดขะชันตุทเทว,วตาขะตาสัพเพพุทธาพระลับปัตตาปัญเจกานันจะยังพระลังอรลหันตานัจะ เตเชนะลักขังพุทธพันธามิสัพพโสโหตุสุพังสุมังคลังลักขันตุสุพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหตุนารันตาลังโหตุสัพพังสุมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมังนุภาเวนะโสตถีโหตุนิรันตาลัง โหตุสับผังสุมังคลังและขันตุสัพพาเทวตาสัพพาสังฆลังนุภาเวนะโสตทีโหตุนิรันตะลังะทุ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอนุภาพแห่งการบูชาพระรัตนาตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ประสูตรพระปลิตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพระเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และทรบมาเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วปวดอํเนยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐี<ม>เหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68ตลอดจนวัตถุทั้งพวงที่สามสิงสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปาริตจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุประการเทิน